เป็นไงบ้างการเตรียมพร้อม
ก็ไฟต์นี้ซ้อมดีครับ ซ้อมซ้อมเยอะกว่าไฟต์ก่อนเยอะครับ เพราะว่ารู้ล่วงหน้ามาสี่เดือน แล้วก็พร้อมมากร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ผมแก้มือได้แน่นอน
บอลบอลบอลครับกับคราวที่แล้วกับคราวเนี้ยครับปีเศษๆแล้วครับที่เจอกันต้องปรับอะไรไหมครับเจอเจอกับตะวันฉายเจอกับน้องเขา
ก็จริงๆผมมองว่าอย่างที่รู้กันนะครับ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าตะวันฉายเตะซ้ายรุนแรงแล้วก็เร็วมากนะครับ
อืม
ผมก็รู้เหมือนกัน ทีเนี้ย อ่า ที่ต้องทำก็คือบังแข้งซ้ายตะวันฉายได้แล้วก็ตอบโต้ให้ได้ทันควัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป แล้วก็ผมศึกษาจากไฟท์ที่เขาชกกับโจแล้วผมเห็นว่าจังหวะไหนที่แบบโจทำได้ดีแล้วผมก็สามารถเอามาฝึกฝนได้เหมือนกัน แล้วก็หลายๆจุดที่ผมมองว่า อ่าผมจะเอาต่อชนะตะวันฉายได้ ผมก็พยายาม อ่าซ้อมตรงนั้นให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หมัดที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็การ อ่าไม่เดินทื่อๆไปให้ตะวันฉายถีบไฟท์ที่แล้วนะครับ ก็ผมมองว่าไฟท์นี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ แล้วผมมั่นใจว่าผมจะเอาชนะได้แน่นอน
กับกติกามวยไทยครับดูน้องเขาจะต่อยเยอะกว่าเราอ่าณกับปัจจุบัน
อ่าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องกติกามวยไทย ถ้ามองว่าตะวันฉายชกเยอะกว่า ก็จริงครับ ผมชกผมกลับมาชกมวยไทยแค่ อ่าไม่กี่ครั้ง แต่ผมมองว่าผมชกมวยไทยมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มันมันอยู่ในชีวิตผมมาตั้งแต่เด็กแล้วผมว่ามันไม่ได้มีจุดได้เปรียบเสียเปรียบอะไรมาก เพราะว่า อ่าถ้ามองไปที่กติกามวยไทยนะครับ จุดจุดที่แตกต่างจากคิกบ็อกซิ่งคือใช้ศอกได้กับปล้ำนะครับ ซึ่งผมมองว่าปล้ำตะวันฉายก็ไม่ได้ปล้ำแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น การใช้ศอกของตะวันฉายก็ไม่ได้แบบคมหรือใช้บ่อยขนาดนั้น ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้เป็นจุดได้เปรียบในการยกกติกามาอ้างนะครับสำหรับผมผมไม่มองว่ากติกาจะเป็นข้อได้เปรียบหรือเสียเปรียบ แต่ว่าไปมองที่จุดเด่นของตะวันฉายมากกว่าว่า อ่าการเตะแข้งซ้ายที่น่ากลัวของน้อง แล้วก็การการอ่าต่อยแบบฉลาด การอ่าเข้าทำที่ดีของตะวันฉายเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากกว่า แต่ก็หาวิธีรับมือไว้ทุกอย่างแล้วครับ
การกลับมาพบกันในรอบกว่าปีหนึ่งความต่างกัน
ก็การกลับมาพบกันในรอบปีนะครับ ผมว่ามันต่างอยู่แล้วครับ เพราะว่าเอ่อพอเราผิดพลาดนะครับ ผมก็จะกลับมาแก้ไขข้อผิดพลาดของผม แล้วก็ผมมองว่าตะวันฉายเขาก็ต้องแก้ไขข้อผิดพลาดในการที่แบบเขาชกกับผมไปชกกับโจอะไรก็ตามแต่ที่ที่เขาชกมาสามสี่ครั้งเนี่ยเขาก็ต้องมองเห็นว่าเขาเก่งตรงไหนแล้วพัฒนาตรงไหนผมก็เห็นว่าผมควรพัฒนาตรงไหนในการเอาตะวันอ่าเอาชนะตะวันฉายได้ ผมมองว่าไฟนี้มันจะดูเดือดกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่ยอม เพราะว่าเราก็ตะวันผมก็จะเอาตะวันชนะตะวันฉายได้ ตะวันฉายก็ต้องการป้องกันแชมป์ไม่ได้ ผมว่ามันจะเดือดแล้วก็สนุกกว่าไฟที่แล้วแน่นอน
บอลครับไฟต์ที่แล้วคิดว่าบอลแพ้ตะวันฉายลูกไหน แล้วก็ไฟต์นี้ได้แก้ไขยังไงบ้างครับ
ผมมองว่าถ้า ถ้าเอาที่จุดชี้วัดจริง ๆ ที่ผมมองว่าผมแพ้นะ คือผมเกี่ยวขาแล้วผมเตะตัดขาแล้วผมล้มเอง มันมันจริง ๆ มันเป็นมันเป็นภาพลักษณ์ที่ที่มอง อ่าในการหาแบบห้าสิบห้าสิบหาผู้ชนะพอผมล้มเนี่ยเขาก็ หาผู้ชนะได้เลยว่าอ่าผู้อ่าตะวันฉายน่าจะเป็นผู้ชนะ เพราะว่าดูดีกว่าในเชิงมวยไทย แต่ว่าถ้าถ้าเรากลับไปมองถึงรายละเอียดการชกของ ทักษะแล้วก็ skill ผมมองว่า ออกอาวุธได้หลากหลายกว่าตะวันฉาย แล้วก็ค่อนข้างออกเข้าเป้าได้มากกว่า มันมันเลยผมเลยรู้สึกว่าถ้าตัดจุดที่ผมล้มไปเนี่ยผมยังมองว่าตัวเองได้เปรียบตะวันฉายอยู่ แต่ก็มันเป็นไฟท์ที่ผ่านไปแล้ว ผมก็เลยกลับมามองว่าไฟท์เนี่ยเราจะแก้ไขยังไงได้ได้บ้างเพื่อจะเอาไปไปชนะตรงนั้น แล้วก็ทำให้มันเคลียร์กว่าเดิมจากไฟท์ที่แล้วที่มันแบบก้ำกึ่งผมก็เลยแบบกลับมาตั้งตั้งใจทำไฟท์นี้ให้ดีกว่าไฟท์นั้นแน่นอน
สภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของความสดครับในเรื่องของอายุอานามตรงนี้มองอย่างไรบ้าง
ก็จริงๆอ่ะถ้ามองถึงเรื่องอายุนะครับ ผมมองว่าก็ด้วยตะวันฉายนะครับอ่อนกว่าผมตั้งเกือบสิบปี น้องมันก็อาจจะมีแรงฮึดอะไรที่ที่มากกว่าผมหรือ recovery หายเหนื่อยเร็วกว่าผมก็จริงแต่ว่าด้วยวัยที่ผมสามสิบสี่น่ะ ผมยังซ้อมได้เหมือนเดิมยังเล่นเชิงได้เหมือนเดิมยังเตะเป้าได้เหมือนเดิม แล้วก็ ผมยังร่างกายฟิตแบบต่อให้มันไม่แบบเหมือนตอนผมยี่ห้ายี่หกแต่ผมมั่นใจว่าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านั้นสักเท่าไหร่ ผมมองว่าห้ายกเนี่ยผมต่อยได้สบายสบายอ่าไฟท์ที่แล้วที่ผม อ่าดูแผ่วๆในในช่วงปลายยกห้าเนี่ยเพราะผมมองว่า คือผมมาไม่ได้ซ้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมมีอาการบาดเจ็บมาแบบ อ่าอย่างแบบหลายเดือน เพราะว่าก่อนหน้านั้นทุกคนก็เห็นว่าผมมาถอน เพราะว่ากล้ามเนื้อน่องผมฉีกแต่ทีนี้พอกลับมาเนี่ยหายแล้วก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถซ้อมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องซ้อมแบบประคองเพื่อไม่ให้มันเจ็บอีกมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเราไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ถ้าเราพูดไปมันก็เป็นการแก้ตัวแต่ผมมองว่าไฟท์เนี่ย ผมจะกลับมาทำให้มันดีกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็ผมร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะว่าผมไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเลย แล้วก็ อ่าศุกร์หน้าเนี่ยผมมองว่าห้ายกเนี่ยผมต่อยได้สบายๆครับ